สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับฝนพารวยนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยมีแนวทางเด็ดๆ นะครับ มาฝากนะครับ ฝนพารวยฝันดีเด้อพี่น้อง ฝนพารวยฝันดีนะครับ เริ่มต้นปีใหม่นี้นะครับ ฝันดี ต้อนรับเดือนมกรานะครับ ฝันดีคัก ฝันดีแน่พี่น้อง สิมาเล่าความฝันให้ฟังเด้อนะครับ ฝนพารวยฝันดีคักพี่น้อง บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อนะครับ ฝันว่าพญาราชสีห์นะครับ ลอยมาจากเทิงฟ้านะครับ พญาราชสีห์ใหญ่ โอ้ยนะครับ อ้วนพีคักนะครับ พญาราชสีห์นะครับ อ้วนพีนะครับ เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทอง งามว่าซั่นเถาะ เป็นสีทองงามคักงามแน่นะครับ พญาราชสีห์ใหญ่ เพิ่นลอยมาจากเทิงฟ้านะครับ ลอยมา ลอยองค์ลงองค์ลงมา ป๊าด ซั่นดอก พญาราชสีห์อีหยังคือมางามคักงามแน่แท้นะครับเนาะ พอเพิ่นลอยมา มาจำแลงกายเป็นเทพ พี่น้อง มาจำแลงกายเป็นเทพ ว่าซั่นเถาะ เป็นเทพ โอ้ย งาม เป็นเทพผู้ชายนะครับ งาม ที่แรกนะ เป็นองค์พญาราชสีห์นะครับ ลอยองค์ลงองค์ลงมา มาหาฝนพารวยฮอดบ้าน พี่น้อง มาหาฝนพารวยฮอดบ้าน พอมาฮอดบ้านปั๊บ จำแลงกายเป็นเทพ พี่น้อง องค์งามนะครับ ใส่ชุดนี่ เหลืองอร่ามทองยุบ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 อยู่นะครับ นำตนนำโตเพิ่นเหลี่ยมยุบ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 อยู่นะครับ ฝนพารวยกะ โอ้ยนะครับ ดีอกดีใจ นบมือใส่หัว คันผู้ข้าสิมีโชคมีลาภกะ ขอองค์ปู่องค์ย่า ขอองค์เทพเทวดามาให้โชคให้ลาภฝนพารวยเด้อ งวดนี้ฝนพารวยว่า เพิ่นก็ยิ้มนะครับ เพิ่นยิ้ม ยิ้มให้ฝนพารวย ฝนพารวยก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เลยมีแนวทางมาบอกนะครับ เพิ่นมีแนวทางมาบอก เพิ่นก็แบบว่าแบมือออกมานะครับ แบมือออกมาจั่งซี้นะครับ แบมือออกมาจั่งซี้นะครับ ข้างทางหนึ่งนะครับ ข้างทางหนึ่งเห็นเป็นเลข 882 นะครับ อีกฝั่งทางหนึ่งเห็นเป็นเลข 842 นะครับ เฮ้อ ว่าซั่นดอก ฝนพารวยคิดในใจ เลขอีหยังคือสิหลายโตแท้นะครับ ฝั่งทางหนึ่งเพิ่นแบมือออกมาจั่งซี้นะครับเนาะ 882 842 นะครับ ฝั่งทางนี้เป็น 882 ข้างนี้เป็น 842 นะครับ เฮ้อ คือเป็นจั่งซี้นะครับ ฝนพารวยก็นบมือใส่หัว สาธุ สาธุ แล้วเพิ่นก็ง่อมมือลงจั่งซี้ พอเพิ่นง่อมมือลงปั๊บ ข้างล่างเป็น 85 นะครับ แล้วก็อีกมือข้างทางหนึ่งเป็น 75 นะครับ อันนี้คือจำได้ในความฝันเลยนะครับ ตอนแบมือ ตอนเพิ่นแบมือให้จั่งซี้นะครับ เป็น 882 นะครับ ข้างทางหนึ่งเป็น 842 นะครับ พอง่อมมือลงปั๊บจั่งซี้นะครับ เป็น 85 แล้วก็เป็น 75 นะครับ องค์เทพ องค์เทวดาเพิ่นมาให้นะครับ เพิ่นมาให้โชคนะครับ เป็นพญาราชสีห์นะครับ องค์งามนะครับ ลอยมาหาฝนพารวยจำแลงกายเป็นเทพให้เห็นคักเห็นแน่ ฝนพารวยเลยเขียนใส่กระดาษไว้นี่ ย้านลืมก็ฟ้าวมานี่ล่ะ ฟ้าวมาเว้า ฟ้าวมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ย้านท่านผู้ชมทางบ้านบ่ได้โชคบ่ได้ลาภนำกันนะครับ ปฏิว่า โอ้ย ฝนพารวยฝันดีปานนี้ก็คือบ่เอามาเว้าสู่ฟังแหน่นะครับ มื้อนี้ก็มาเล่าสู่ฟังแล้วนะครับ องค์พญาราชสีห์ใหญ่มาหาฮอดเฮือนจำแลงกายเป็นเทพเทวดา อุ้ย ผู้งามคักงามแน่นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ 882 นะครับ 842 นะครับ แล้วก็ 85 แล้วก็ 75 นะครับ อย่าลืม อย่าลืมเด้อนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าฝนพารวยฝันดีนะครับ ฝันได้เลขเด็ด เอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เด้อนะครับ ก็ฝากคนละหนึ่งแชร์นะครับ ฝากแชร์ให้ฝนพารวยแน่นะครับ เปิดการมองเห็นนะครับ ให้กับทางช่องนะครับเนาะ เปิดการมองเห็นให้กับพี่น้องเฮา ให้เพิ่นได้เห็นคลิปนี้นะครับ เพื่อผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ เพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วเพิ่นเอาตัวเลขแนวทางที่ฝนพารวยฝันนี่เอาไปลงทุน อาจจะได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ คนละหนึ่งแชร์เด้อ เอา ขอให้เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ซอยดลบันดาลให้ตัวเลขแนวทางความฝันของฝนพารวย ในงวดนี้ขอให้เข้าคักๆ ขอให้แตกคักๆ เด้อ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลเข้ากระเป๋าเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ